ครึ่งปีต่อมา ใกล้จะถึงฉางอันแล้ว หากท่านลุงทั้งหลายของพวกเจ้าได้พบพวกเจ้าที่ทั้งฉลาดและเก่งเช่นนี้ จะต้องปลื้มใจมากเป็นแน่ หยุด เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น ฮะ พี่ใหญ่ เหตุใดน้องถึงได้รีบร้อนมานักล่ะ พี่ใหญ่กำลังจะไปรับเจ้าที่ค่ายเฮ่อกังอยู่พอดีเลยนะ เออ ก็ร้อนใจ อยากจะกลับบ้านน่ะเพคะ ข้ากับพวกพี่ๆไม่ได้เจอกันมาเป็นสองปีแล้ว จ้อง ผู้ชายคนนี้ช่างน่ากลัวยิ่งนัก ฮะ เจ้าเด็กน้อย เจ้าเรียกข้าว่าเช่นไรนะ ข้าจะให้ฝ่ามือเป็นรางวัลแก่เจ้าสักที ข้าจะให้จูบเป็นรางวัลแก่เจ้า <laughs> น้องพี่เอ๋ย นี่เจ้าสอนอะไรลูกของเจ้าบ้างหรือ นี่คือลุงของพวกเจ้านะ <laughs> ลุง ลุงใหญ่ อุ้ม อุ้มข้าหน่อย จุ๊บ ท่านลุงใหญ่ ข้าชอบท่าน ท่านลุงใหญ่ สวัสดีพะยะค่ะ ท่านลุงใหญ่ อืม น่าเอ็นดูจริงๆ ต้องจูบทางนี้ด้วยพะยะค่ะ เออ ลูกชายของข้าเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำ จะจูบแค่ทีเดียวไม่ได้หรอก จะต้องจูบซ้าย จูบขวา ไม่งั้นเขาคงจะงอนพี่ได้ทั้งวันเลยแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ลูกฝาแฝดชายหญิงของเจ้าคู่นี้น่ารักมากจริงเชียว ประตูเมืองแห่งฉางอัน หลบไป หลบไป จักรพรรดิจินกลับเมืองด้วยชัยชนะอีกแล้ว สองปีมานี้หลี่เหยาเช่อยิ่งใหญ่นัก ครั้งนี้ก็ชนะสงครามกลับมาอีกแล้ว หืม ข้าอยากดู อ๋อ ว้าว ผู้ชายคนนี้หล่อหล่อข้าชอบ เจ้าหมูอ้วนตื่นตื่น นั่นพ่อเจ้านะ เอ๊ะ โอ้ยไม่นะ ลูกจะดูผู้ชายคนนั้นเพคะ อยู่นิ่งๆสิ นั่น เจียงถิง นี่ ในรถม้านั่นคือ หลี่เหยาเช่อเจ้าจะทำอะไร ฟิว ผู้ชายเจ้ามาดูข้าใช่ไหม เอ๊ะ เด็กน้อยน่ารักน่าชังมาก หน้าตาดูคุ้นๆแฮะ ดึงมา หืม ฟิว ชูเลิกสนได้แล้ว ท่านแม่ ลูกจะดูผู้ชายหล่อ ลุงที่อยู่ข้างนอกคนนั้นเป็นคนไม่ดี เขาจะจับลูกทั้งสองไปนะ